สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล วันนี้เต่าทองมาดูนาที่พากันมาหว่านเมื่อวานเมื่อวานหว่านเสร็จแล้วก็ไถแปรกบนะครับ ท้องฟ้ามืดมารถทำไม่ทันเขาเพิ่งมาไถ ปั่นเพิ่งมาปั่นเมื่อเช้านี้นะครับ นะ แล้วก็ ฝีมือรถของ เข็มนะครับ เมื่อวาน นะมาหว่านตั้งแต่เช้าหว่านเสร็จก็ไถแปรกบ หักคอเลยนะฮะไม่อ่าก็เป็นแบบนี้แหละเมื่อวานอ่าแล้วก็มาหว่านหว่านแล้วก็ไถแปรกบ อ่าเพราะว่า ถ้าเราไถแพแล้วก็มาหว่าน อ่าข้าวมันจะไม่แข็งแรงลำต้นนะครับใช้วิธีใหม่เปลี่ยนสูตรเพราะว่าอากาศดินร้อน ใช้วิธีหว่านแล้วก็ไถแปรกบ แล้วก็มาไถปั่นเหมือนที่เขากำลังไถตอนนี้พี่น้อง อันนี้คือแปลงของคุณคุณแม่คุณพ่อนะครับพ่อตาแม่ยาย สี่ไร่ ปั่นแปลงนี้เสร็จก็คงไปปั่นแปลง อีกฝั่งหนึ่งของ ของน้อง น้องและของตัวเองสองไร่นะครับ มีแต่ทำนาเขาเลยพี่น้องนาเจ้าของสองนา นาน้องสาวสอง นาน้องชายน้องเขยนะพี่น้อง สองก็เป็นหกไร่ แล้วของพ่อตาแม่ยายสี่ไร่เป็นสิบไร่อันนี้นะฮะ <laughs> มีแต่นาเช่านะครับ เจ้าของมีสองไร่ ปกตินะฮะถ้าปีปีที่แล้วตอนนี้น้ำมาเต็มแล้วพี่น้อง ฝนมาพอนี้เป็นประตูประตูน้ำที่มาจากบ้านบ้านตะโก ประตูน้ำมาจากบ้านตะโกบ้าน โคกเต็งนู่นห้วยราชพี่น้องไหลบ่ามาตามทางรถไฟ แล้วก็ปลาก็เยอะนะฮะปลาตอนที่พ่อตาอยู่ตอนที่ท่านยังไม่เสียเนี่ย ก็จะทำทำเขาเรียกว่า เอา ไนล่อน มามาทำเป็นเหมือนฝายแล้วก็โอ้ปลาได้เยอะนะได้ปลาหมอปลาช่อนปลา ปลาดุกนะปลาดุกเวลาหน้าหนาวเนี่ยปลาดุกเยอะ มาแล้วน่าจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย ปั่นเที่ยวนี้เสร็จก็ นะก็ขึ้นไปแปลงต่อไปนะฮะ เขาคงมาปั่นแต่เช้านะฮะผมก็คิดว่าแต่ก็ปั่นเมื่อคืน แต่เมื่อวานเนี่ยฝนตกมาพี่น้องตกมาเสียวจนเพราะว่า หว่านแล้วฝนตกกลัวรถ มา ปั่นไถพรวนไม่ได้ ถ้าปั่นพรวนไม่ได้มันเป็นดินเหนียวด้วยนะฮะแต่ดินตรงนี้ไม่เหนียวเพราะไม่ได้ลอกแต่นาฝั่งนู้นน่ะดินเหนียวเพราะว่าเพิ่งลอก เพิ่งลอกเมื่อปีที่แล้ว อืม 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 ส่วนไถเป็นอันเสร็จนะฮะ อันนี้ก็ ดิน ปิดจ็อบนะฮะ ปิดจ็อบแปลงนี้ก็ ตรงคอขวดระหว่างแปลงเวลารถหักเลี้ยว อ่ามัน ไถได้ไม่ดีเขาก็เลยมาวน เสร็จแล้ว แล้วก็ข้ามไปที่แปลงใหม่ อืม อืม แปลงนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ แปลงนี้สี่ไร่ตั้งแต่ ทางรถไฟ ที่ทางรถไฟไปจนถึงนู่นถนน <laughs> ถนนนู่นนะครับ แล้วก็ ไปขึ้นแปลง แปลงแปลงนาของ น้องสนิทนะฮะนี่แหละสองไร่ แปลงสองไร่เป็นแปลงมรดก <laughs> พี่น้อง นี่นาแปลงของ อาอาเขา แปลงของอาเขานะครับ เพิ่งลอกเพิ่งลอกไปเมื่อตอน หน้าแล้งเนี่ยฮะลอกหน้าดินไปโอ้ลึกเลยทีนี้ ถ้าฝนมาอีกสงสัยทำไม่ได้มั้งเนี่ยเพราะว่ารถไถไม่กล้าลง รถไถไม่กล้าลงถ้าลงก็จมแน่นะฮะยกเป็นรถไถคันเล็ก รถเป็นอะไรเอ่ย อ่ามาดูตอนนะฮะเมื่อกี้ รถไถพักยกอ่า เติมพลังอ่าพักยกเติมพลังเสร็จก็ มาไถแปลงนี้นี่เป็นแปลงนาของน้องสนิทสองไร่ไอ้สองไร่ครับ <laughs> มรดก อ่าเกือบ อยู่กลางนาเลยนะฮะกลางนา นี่แหละพี่น้องเมื่อวาน อ่าเมื่อวานมาวานวานแล้วก็ไถแปร ไถแปรแล้วก็ฝนมาพี่น้องฝนมาก็เลย รถไถก็เลยไม่ได้มาปั่นเมื่อคืนอ่า มาปั่นไถพรวนอ่าหลังจากที่ หว่านแล้วก็ไถกบไถแปรกบปกติไถแปรทิ้งไว้แล้วก็มามาหว่านแล้วก็มาปั่นอันนี้เราหว่านไถกบ แล้วก็มาปั่นอ่าอย่างนี้ มันก็จะทำให้ข้าว อยู่ในดินลึก
เราพูดข้าวข้าวโน้
ลึก
มาสบายสบาย
ลึกกว่าทั่วไปนะฮะ
จะลงมาสบายสบายต้องชูข้าวมันต้อง
ก็จะทำให้ข้าวได้อยู่ในดินลึก ถามว่าทำไมให้ข้าวอยู่ในดินลึกก็จะได้มีลำต้นแข็งแรงนะครับไม่ล้มง่าย
เวลาคนแรงงานแรงมามันจะได้ไม่ตาย
เวลา สมมติ
คนทิ้งช่วงข้าวไม่ตาย
ฝนทิ้งช่วงน้องสนิทบอกเวลาฝนทิ้งช่วงข้าวก็จะไม่ตายง่ายแต่ถ้า ไถแปรแล้วหว่านแล้วก็ปั่นเวลาแล้งมาเนี่ย ข้าวไม่สามารถดูดน้ำได้ฝนทิ้งช่วงเนี่ยก็ลำต้นก็จะแห้งเหี่ยวเฉาตาย
อยู่ในลึก
อ่าอย่างนี้ถ้าทำอย่างเงี้ย ข้าวก็อยู่ในดินลึกนะมันก็จะเย็นเย็นชื่นนะฮะเย็นชุ่มชื่น นะก็จะทำให้ข้าวงาม นี่ก็ เป็นบรรยากาศนะฮะให้พี่น้องได้ดูนี่แหละวิถีเกษตรกรรุ่นใหม่ สมัยก่อนว่าผม ผมกับน้องสนิทก็ ใช้ควายนะครับควายไถนาเดินตาม ควายตัวหนึ่งคันไถได้ล่องเดียวเองกว่าพี่น้องคิดดูสิว่า นาแต่ละแปลงไม่รู้เดินกี่รอบ <laughs> ไม่รู้เดินกี่ร้อยรอบฮะ กวาดแล้วก็ทั้งคนทั้งควายเหนื่อย ยิ่งไปตีควายมากสุดท้ายก็มาเจ็บเอวเจ็บบั้นท้ายเนี่ยกรรม เจ้ากรรมนายเวรควายก็มา เคืองเพราะว่าไป บังคับเขา แต่พอ วันเวลาผ่านไป ควายเหล็กก็มาแทนพี่น้องเนี่ยแหละก็เป็นควายเหล็ก ควายเหล็กมีความแข็งแรงกินน้ำเป็นพลัง กินน้ำมันเป็นพลังก็จะทำให้ มีพละกำลังในการ ในการทำนะฮะพี่น้อง เพราะว่าเราจะมีสักคันหนึ่งก็ไม่คุ้มเพราะว่านาน้อย นาน้อยถ้ามีนาสักห้าสิบไร่หรือหกสิบไร่หรือนาร้อยไร่ น่าจะซื้อไว้ทำทำตัวเองเสร็จ พอพอทำของตัวเองเสร็จก็ยังสามารถรับจ้างได้เหมือนเขาเนี่ยเขาก็รับจ้าง รับจ้างเป็นคิดเป็นไร่นะครับไร่หนึ่งก็ เดี๋ยวนี้บางบางเจ้าเขาก็คิดไร่ละห้าร้อยทั้งไถแปรทั้งปั่น บางเจ้าแต่นี้เขาคิดเราไร่ละ สี่ร้อยแปดสิบบาทลดพิเศษเพราะว่า คนคุ้นเคย <laughs> คนคุ้นเคยทำงานร่วมกันเคยใช้บริการด้วยกัน เขาก็เลยคิดพิเศษให้นะครับ พาพี่น้องดูคลิปนี่แหละ การทำนาของเกษตรกรไม่เหมือนสมัยก่อนพี่น้องเนี่ย โอ้ต้องรอฝนตกหนักๆมีน้ำขังในนาแล้วก็หว่านกล้าแล้วก็ถอนกล้ามาปักดำ ก้มเงยก้มเงยปักก้มเงยปัก เงยแล้วก้มปักปักปัก กว่าจะเสร็จโอ้ย <laughs> ใช้เวลาหลายเดือนแล้วถึงจะได้เข้าดำนา แต่เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าปัญญา <laughs> ปัญญา ปัญญาคล่องตัวกว่าเมื่อก่อน เรียกว่าเมื่อก่อนความคิด ของเรา บางสิ่งบางอย่างก็เรียกว่าโบราณโบราณก็คือเครื่องไม้เครื่องมือไม่สะดวกพอ วันเวลาเปลี่ยนไปพี่น้อง เทคโนโลยีที่มนุษย์ ผลิตขึ้นมาทันสมัยขึ้น ก็ทำให้สามารถคิดค้นเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการทำเกษตร สะดวกสบายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับวันนี้ฝอยมากแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอให้ พี่น้องตามดูตามชม ในเข็มรถของนายเข็ม รอบที่สองนะครับ ดูเป็นความรู้นะครับ ดูเป็นความรู้ว่าเกษตรกรยุคใหม่ก็ ทำแบบนี้นะฮะไม่ต้องไปปัก ดำเหมือนสมัยก่อนเหนื่อยนะฮะ เหนื่อยอันนี้เขาก็ ทำทีละครึ่งวนไปวนวนวนไปวนมาก็ไล่ ไล่เรียงกัน นาฝั่งนู้นก็มีรถไถเดี๋ยวนี้รถไถมีเยอะนะ คนมีตังเขาก็ซื้อ <laughs> ซื้อยังไงพี่ ราชาเงินผ่อนทั้งนั้นไม่ว่าเราไม่ว่าเขานะครับ ผ่อนให้กับบริษัทนู่นญี่ปุ่นคูโบต้า ญี่ปุ่นรวยดูดเงินจากเกษตรกรชาว ชาวชาวนาชาวไร่ของคนไทยเราไปเยอะเลย แล้วก็มีรถไถที่มาใหม่ที่ดังๆราคาถูกกว่าคูโบต้าก็มีอะไรนะ อิเซกิอันนี้คูโบต้านะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์ เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นั่น แต่ราคาตึงจะไปไปฟังมันเลย อยู่กับมัน
อืม
เดี๋ยวฟันเจ็บบ่เวียนเต็มเพลงจะกระดิ่งนั่น มาเวียนเนี่ยจะตู้ปราจะ
อืม
เรือบ้านปั้นจะมาเป็นอะไรเลยนั่นน่ะ
อืม
แต่ถ้ามันเกรง แต่ถ้าเวียนเพลงที่จะกระดิ่งมาเวียนเนี่ย คุณกับตู้ปลาบ้านเยอะได้เวียนนกกอจะได้ เนี่ยมันบ้านกัน ก็
กันกันเป็นละเตอ ในแปลงนี้ไปจนถึงถนนนะฮะน้องชาย อ่า นาของน้องชายที่หนึ่งสองไร่ มีต้นไม้อยู่สองต้นเท่านั้นนะฮะ
มันก็จะเริ่มทำเออเออ